ครับ มาเก็บถั่วไร้สารกันนี่ครับ ถั่วสวยๆเลยครับไร้สาร เวลาเด็ดก็หมุนหน่อยนะครับ ก็สุดยอดเลยครับนี่โอ้ยกินแบบ ปลอดภัยมากๆครับ ไร้สารพิษสุดยอดจริงๆเต็มไปหมดเลยครับ นี่ สวยๆเลย ไม่ต้องล้างครับกินเลย <laughs> สุดยอด ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ ถั่วแปลงนี้มาถ่ายทำให้ชมยาวแล้ววันนี้มาเก็บถั่ว ที่เหลือจากการเก็บผลผลิตไปขายฝักละบาทครับ เนี่ยครับถั่ว มันยังออกสวยอยู่เลยเพราะว่าตอนนี้ก็ มันเป็นก็คือเป็นถั่วที่เป็นไร้ไร้สารพิษ เนี่ยครับ ปลูกง่าย ปลูกโนนๆหน่อย <laughs> เนี่ยครับบรรยากาศไปดูด้วยกันเก็บไปด้วยกัน เวลาเก็บก็หมุนๆหน่อยนะครับ กรอบอร่อยมากก็มีเพี้ยบ้างแต่ก็ เพราะว่าไร้สารนะครับเนี่ยครับ ผลผลิตถ้าลูกเล็กๆอย่างนี้ก็ยังไม่เด็ดก็ได้ครับ เนี่ย แต่พูดถึงผลผลิตของถั่ว ถ้าพูดถึงการปลูกแบบไร้สารเรากินก็ปลอดภัย นะครับ ถ้าแบบนี้ก็เอาไว้ทำพันธุ์ นะครับสายพันธุ์ดี ก็เก็บไว้ นี่ครับถั่ว เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้แหละครับคอรอแคแลแต่ว่าก็ได้อยู่ เก็บไปนานแล้วครับเก็บ ไปขายหลายรอบแล้ว ก็ได้ตังค์เยอะอยู่ นี่ครับ ถั่ว การให้ปุ๋ย ช่วงนี้ก็ไม่ได้ให้แล้วนะครับ ไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับ แต่การดูแลรักษาเราก็ดูแลรักษาต่อไปเรื่อยๆได้เก็บไปจนถึงนั่นแหละ ถ้าพูดถึงช่วงนี้เดือน ตุลา พฤศจิกาก็ได้นะครับ ก็มีให้เก็บอยู่นะ เห็นไหมครับมันออกมาเรื่อยๆครับ ประมาณนี้แหละครับเอาไปตำ เห็นไหมครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเป็นถั่วไร้สารพิษ ที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ นี่กำลังแตกออกมา ปุ๋ยเห็นไหมครับปุ๋ยด้านในนู้น เป็นปุ๋ยของเกษตรอินทรีย์ปุ๋ยคอกผสมกับแกลบ มีบ้าง เดินรับชมอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่แหละครับ สังเกตถั่วไหมครับ เนี่ย ผมปกติผมจะบิด อันนี้มือเดียวครับ ถือกล้องไปด้วย ให้รับชมไปด้วยครับ ขอวางก่อน เห็นไหมครับถั่ว ถั่วงามๆเลย เนี่ย สวยๆเลย เก็บผลผลิตไปเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ เห็นไหมครับ แบบนี้คือ กินแบบสบายใจ ไม่ได้รดน้ำเนื่องจากว่าฤดูฝนฝนก็จะหมดแล้วล่ะครับช่วงนี้ เดินชมสวนถั่ว ถ้าแบบนี้ก็เอาไว้เป็นทำพันธุ์ ปีนี้ฝนเยอะฝนมาเยอะหน่อย ใครที่ปลูกถั่วฝักยาว ก็ต้องปลูกที่โนนๆหน่อยสูงๆหน่อย แต่ตัวนี้เนี่ย มีถั่วปีมาด้วยครับเห็นไหมครับ แล้วก็ปลูกไว้ ขายราคาดีถั่วปีก็คนที่ชื่นชอบก็ ก็ชอบนะครับ เนี่ย ได้ครับกินตัวนี้ผมชอบกินประมาณเนี้ย ที่มันจะอวบๆพอดีตัวนี้ก็กำลังขึ้นมาใหม่ เห็นไหมครับถั่วปีเอามุดไปเลย ให้เห็นบรรยากาศ ถั่วปีครับว่าไงปะ นี่ เห็นไหมครับมันแซมขึ้นมาสวยมาก หมุนหน่อยขออนุญาตนะครับไม่ได้คัด เนี่ยถั่ว มือเดียวให้ชมโอ้ ถั่วครับ ฝั่งนู้นก็มีเยอะ พอแค่นี้ก่อนนะครับมาเก็บให้ชม อันนี้ก็ประมาณยี่สิบบาทแล้วนะครับ ใครที่อยากต้องการปลูกถั่วช่วงหน้า หลังจากเราทำนาเสร็จข้าวขึ้นเล้าแล้วเนี่ยราคาก็จะลงหน่อยเพราะว่าคนเขาก็จะปลูกเยอะนะครับ ผมก็อยากแนะนำให้ทุกคนที่ อยากจะหันมาปลูกถั่ว ถั่วฝักยาวเลือกสายพันธุ์ดีๆประสบการณ์ในการปลูกถั่วที่ผมปลูกมาแล้วก็มาเรียนรู้กับหลายๆคน ก็ถือว่า เป็น แนวทางที่สามารถนำไปเป็นทำเป็นธุรกิจเป็นอาชีพของตัวเองได้นะครับ เนี่ยถั่ว สุดยอดครับ อันนี้ก็มาให้รับชม ปลูกถั่วฝักยาว สุดยอดจริงๆนี่ ยังขึ้นมาอยู่ครับ ไม่ได้ค่อยได้เก็บแล้วครับ ถ้าเก็บไปขายก็ได้หลายหลายร้อยอยู่ ก็ มาให้ชมบรรยากาศปลูกถั่ว ไร้สารพิษนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ